ตัวนี้นะคะชื่อว่า Story 2 นะคะ แล้วเราเปิดยังไง เราเปิดปุ๊บนะคะ นี่ให้ดูก่อนโซนด้านหน้านี่คือแบบโอ้โหนะคะอ่ะดูค่ะ ตรงนี้มีที่ใส่บัตรนะคะ 4 ช่อง ข้างๆ มีช่องล้วงอเนกประสงค์อีก 2 เนาะ ดังนั้นเนี่ยเราใส่ของจุกจิกตรงเนี้ยแทนกระเป๋าสตางค์แทนแบบว่าใส่ยาดมใส่ของใช้ส่วนตัวตรงเนี้ยคือใส่ได้เลย เป็นโซนใส่ cosmetic ได้จัดเต็มเลยนะ ตรงเนี้ยเห็นไหมคะ ใครมีปากกาเสียบตรงนี้ก็ได้ power bank นะคะ หรือว่ามีพวกแบบลิปสติกนะคะเนี่ยพวกเนี้ยคือโอ้โหอันนี้พีคมาก เป็นช่องที่แบบดีมาก เอาข้างๆเขาจะเป็นช่องยางยืดแบบเนี้ยค่ะ อย่างส่วนตัวถ้าไอใช้เลยไอจะใช้เก็บพวกร่มพกนะคะ ฝั่งเนี้ยเขาจะทำมาเป็นช่องสำหรับช่องใส่โน้ตบุ๊ก iPad ไปเลยนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะมีการกระแทกนะคะ มันตรงเนี้ยมันเหมือนกับมันมองเห็นง่าย เพราะว่าเขาทำมาเป็นช่องซิปตะข่าย ด้านหลังเนี่ยเขามีช่องอีกนะคะ แต่ว่าช่องด้านหลังจะทำมาเป็นโล่งๆเลยนะคะ ใครมีโทรศัพท์มือถือเนาะ หรือว่ามีอะไรสำคัญสำคัญที่เราต้องการติดตัว ไอ้ว่าใบเนี้ยใช้ได้ง่ายไม่เอะอะนะคะ ตัวเนี้ยฟังก์ชันมันแบบอลังการมากนะคะ อย่างที่บอกเนาะราคาเต็มรุ่นนี้นะคะคือ 3,190 บาทนะคะ แต่ตอนนี้ราคาเซลล์เล่าให้ฟังนะคะ เหลือแค่ 2,499 บาท พีคมากเขาเรียกว่า Chapter 168 ตัวนี้เนี่ยก็ใส่เข้าไปไอส่วนตัวไอใส่พวกหูฟังนะคะ ยาดมนะคะ mouth spray ของไออันเล็กๆเนี่ยไอจะใส่ตรงนี้เลยด้านหน้านะคะ แล้วก็ช่องก่อนจะไปช่องหลักนะคะ เขาจะมีเป็น portion ตรงนี้เปิดมาให้เรานิดนึงนะคะ และตรงนี้เนี่ยความพีคคืออะไรรู้ไหมคะ เป็นโซน cosmetic แบบจัดเต็มเลยเห็นไหมคะ ลิปสติกใส่ 3 แท่งได้เลย แล้วก็เอาแป้งตลับแป้งใหญ่ๆเนี่ยสามารถที่จะเอาพกไปเติมได้นะคะเนี่ยแล้วมีพื้นที่นะคะ มีพื้นที่สำหรับใส่ของได้อีกข้างหน้าตรงนี้ดังนั้นเนี่ยตัวนี้สามารถใส่ของใช้ส่วนตัวได้ ก็คือแยกเป็น portion ที่สวยมากๆนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราให้ดูนิดนึงนะคะสำหรับด้านในนะ ตรงนี้เขาจะมีเป็นช่องล้วงอเนกประสงค์ทั้งสองฝั่ง และตีเต็มใบแล้วค่อนข้างสูงแล้วก็ลึกด้วยนะคะ เขาจะมีอันนี้นะคะก็จะมีเป็นช่องสำหรับใส่ปากกา แต่ Zip Safety ข้างในตรงนี้เป็นอันที่ลูกค้าตกใจมากนะคะ เพราะว่าเปิดไปเนี่ยมันเป็น full wallet เลย มันเป็น full wallet แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็มีช่องใส่บัตร 8 ช่องนะคะ แล้วก็มีช่องสำหรับใส่ธนบัตรได้ด้วย ด้านหลังตรงนี้เนี่ยนะคะ เปิดมาปุ๊บเนี่ยจริงๆจะมีช่องนะคะ ใส่ของอเนกประสงค์ได้อีก เราก็สามารถใส่พวกโทรศัพท์มือถือนะคะ และราคาเซลล์อยู่แค่ฟังดีๆนะคะ 1,999 บาท เป็นเป้ขนาดที่ใส่ได้เขาเรียกว่า 7 แบบ 7 สไตล์ ขนาดความกว้างรุ่นนี้นะคะ ซ้ายไปขวาเนี่ยเขาอยู่ที่23.5 เซนติเมตรหรือว่าประมาณ 9.5 นิ้วเท่านั้นเองนะคะ ความสูงเนี่ยนะคะก็คือจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ อยู่ที่ 27 เซนติเมตรหรือว่าประมาณ 10.5 นิ้วนะคะ แล้วก็ความลึก 9 เซนติเมตรหรือว่าประมาณ 3.5 นิ้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยสวยมากๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยสวยมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวไอให้ดูเป็นฟังก์ชันนิดนึงแล้วกันเนาะว่าด้านในเป็นยังไงบ้างนะคะ รุ่นนี้นะคะก็สวยมากนะคะ ด้านหน้าตัวนี้เขาจะมีลายปักที่ทำให้น้องเนี่ยดูเป็นเป้ที่ไม่แมนละกันนะคะ ดูเป็นเป้ที่แบบดูสวยดูแพงนะคะ ตรงนี้เป็นกระดุม magnet ก่อน 2 ช่อง ใส่พวกของใช้จุกจิกของเราได้นะคะ แล้วก็นะคะนี่ไอให้ดูนะ นะคะ อันที่2เนี่ยนะคะ ช่องที่2เนี่ยจะทำมาเป็น portion สำหรับใส่ cosmetic ได้เลย เห็นไหมคะ ช่องใส่ลิปมี 4 ช่องนะคะอู้มี 5 ช่องด้วยมั้งเนี่ย1 2 3 นะคะ 1 2 3โอ้มี 5 ช่อง peak มากนะคะ แล้วก็มีช่องสำหรับใส่บัตรด้วยนะคะ แปลว่า gadget ของใช้ส่วนตัวตรงนี้ครบจบแล้วนะคะ ก่อนไปช่องหลักนะคะ ด้านข้างเห็นไหมเขามีเป็นช่องยางยืดแบบนี้ 2 ฝั่งเลย ก็ใส่ของได้อีกนะคะ ใส่ของจุกจิก hand cream นะคะกล่องแว่นเราอะไรแบบนี้ตัวนี้ใส่ได้เลย หรือว่าร่มพกคันเล็กๆ อะไรเงี้ยนะคะ ให้ดูด้านในละกันนะคะ อันนี้พีคมาก ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็น Zip Safety เนาะ ข้างล่างจะมี layer ของช่องล้วงอเนกประสงค์แบ่งเป็น2 portion แล้วก็จะเห็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นตาข่ายเนาะ เป้เนี่ยรุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 2,690 บาทนะคะ วันนี้เหมือนที่ราคาขึ้นตรงนี้เลยนะคะ เราเซลล์เหลือแค่ 2,199 บาท Chapter 67 อ่ะมันเป็นรุ่นตัวแม่ของความฮิตเลยใช่ไหมคะ รุ่นนี้เนี่ยด้านหน้าตรงนี้นะคะ ถ้าพี่ๆสังเกตเนาะลูกค้าชอบมากเพราะเราได้กระเป๋า extra ไปอีกใบหนึ่งด้วยเนี่ยค่ะดูค่ะ เอามาเหน็บตรงนี้ได้เป็นดีไซน์ของเขานะคะ ตรงนี้ด้านหน้าเนาะเราจะทำมาเป็นช่องโล่งๆสำหรับใส่ของที่แบบพี่ๆหยิบจับสะดวกใช้งานบ่อยๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นช่องโล่งๆไม่มีอะไรนะคะถ้าพี่ๆสังเกตเนี่ยนะคะ ทั้งสองฝั่งเนี่ยมันจะมีรู มันต้องมีรูตรงนี้นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยทำเป็นช่องด้านในนะคะไอ้เปิดให้ดูเนาะมันจะเป็นช่องยางยืดทั้งสองฝั่งนะคะ ที่พี่ๆสามารถที่จะหย่อนเนี่ยนะคะล่มพกกล่องแว่นขวดน้ำขวดเล็กของเราเนี่ยใส่รูตรงนี้ไปเลย เพราะมันจะตรงกันพอดีนะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีรูตรงนี้นะคะเนี่ยนะคะ แล้วเราสามารถใส่ได้เลยเป็นช่องยางยืดตรงนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยมีช่องนะคะสำหรับที่เขาทำมาสำหรับใส่โน้ตบุ๊กได้ไหมตัวนี้นะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะคะจะเป็น Zip Safety โอเคปะนะคะ Zip Safety Double Layer ด้านล่างตัวนี้นะคะ จะมีทั้งโซนใส่ปากกานะคะ ช่องล้วงอเนกประสงค์นะคะเนี่ยเยอะเลยอะให้ดูด้านในแบบเร็วๆนะคะเนาะแต่ด้านในจะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นช่องใส่บัตรนะคะ 4 ช่องบวกๆ แล้วก็ตรงกลางใส่ปากกาได้ แล้วก็ใส่ของอเนกประสงค์ได้ตรงนี้นะคะ ราคาเต็ม 2,690 บาทนะคะ ตอนนี้เราเอามาเซลล์นะ เหลือแค่ 2,199 บาท อันนี้คือ Story 12 ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวไอให้ดูค่ะนะคะ ก็ด้านหน้าตัวนี้นะคะ เขาจะทำเป็นลายปักที่อ่ะไอขอให้ดู detail เนาะ เห็นไหมลายปักจะสวยมาก ตัวนี้ก็จะทำให้กระเป๋าเราดูแพงนะคะ ทีนี้พอเปิดมาด้านหน้านะคะ เขาจะเป็นโซนที่เราสามารถใส่ cosmetic นะคะ ใส่ลิปสติกได้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือแบบอย่างไอซ์เนี่ยส่วนตัวก็จะพกพวกแบบว่าตลับแป้ง ตลับคอนแทคเลนส์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีสาย crossbody ให้ แล้วสายก็น่ารักด้วยนะคะอ่ะเขาจะมีเป็น zip safety เนาะนะคะ เราใส่พวกจิวเวลรี่นะคะ สมุดบัญชีธนาคาร พาสปอร์ตเรา อันเนี้ยก็คือใส่ได้ใช่ปะอีกฝั่งหนึ่งนะคะพี่ๆ ตรงเนี้ยก็จะเป็นช่องซิปตาข่าย มันเข้าใจง่ายนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีสายคล้องกุญแจให้ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะหากุญแจไม่เจอ คือมันใช้ง่ายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจริงๆ รุ่นนี้ส่วนตัวไอชอบมากเพราะว่าด้านหลังเนี่ยนะคะเขาจะทำเป็นช่องอันนี้มาให้เราไอขออนุญาตเปิดให้ดูนะคะ เนี่ยมันจะแทนกระเป๋าสตางค์ไปเลย แล้วทำปีกกันตกมาให้ด้วย ด้านหลังเนี่ยก็คือสามารถใส่บัตรได้ 4 ช่องเลยนะแต่ตอนนี้เล่าให้ฟังเอามาเซลล์นะ ฟังดีๆนะพี่ๆ 1,799 บาท